โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดนำกันครับ ครั้งแรกของปีครับผมได้เก็บเห็ดครับ
<laughs> เก็บเห็ดอยู่ขอน
เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับ
ย้านลูกโดดบ่พอค่ะ
โดดโรยลงไปครับผม ระหว่างนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดือดหอมบักบวบบักบวบคักแท้เนาะพี่น้อง พอครบครับผม
ฮะใส่กระสามใหญ่นี่แหละพี่น้อง
โอ้ยหอมครับ
ฮะรายการเห็ดต่อโมงครับนี่ สดๆลูกสาวไปเก็บก็ลูกเคย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ทรายสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดเกิดอยู่ใกล้เรือน <laughs>
ย่ำหัวหล่อจะ <laughs> เดี๋ยวตัวมันคือจัง
คือจั่งหยัง
บ่ครับ
คือหยัง
<laughs> บ่ไปอยู่หม้องใดครับไส้
บ่บอกดอก
เอากระถินหน่อยครับ โอเคป่ะครับ เห็ดหอน
โอ้ ยจังเห็ดหอน
เห็ดหอน ผู้ไทยเอิ้นเห็ดหอนครับ
อีพ่อว่ามาส่องเบิ่งโกนมันซะก่อน <laughs>
ส่องเบิ่งก่อนกูเด้อห้ามมีบักรวยหลาย มีบ่ล่ะ ส่องไฟเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง กระถินหน่อยเลยครับผม
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดนำกันครับ ครั้งแรกของปีครับผมได้เก็บเห็ดครับ
<laughs> เก็บเห็ดอยู่ขอน
เก็บเห็ดอยู่ขอนบักม่วง เก็บเอาไปแกงกินสดๆเลยครับพี่น้อง
มันสิพอแกงอยู่บ่
บ่ฮู้แหล้ว ใส่นั่นใส่นี่ใส่นี่ใส่นั่นเข้าไปก็สิบ่พออยู่บ่ครับ
น้าบ่าวว่าสิเอาปลามาส่งอยู่
เสียงรถผู้ใดใส่
เสียงรถไอ้ต้า เสียงรถไอ้แฟ้ม
อ๋อพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดแหม โอ้สั่นจักหน่อยครับพู้นน่ะ ยังหลาย <laughs> แต่ว่าก็เช็กเบิ่งแล้วล่ะครับว่าโคนนี้มันบ่มีนั่นครับ
เดี๋ยวจั่งไปล้างเอา อ่อนๆอยู่เดะนี่ค่ะ
สดจากไร่ใหม่จากสวนเลยครับนี่ ข้างล่างหมดแล้วครับพี่น้องเหลือข้างเทิงครับบัดนี้ เก็บเอากระถินหน่อยดีใจบ่ครับได้เก็บเห็ดครับ
ปีนี้บ่ยังได้เก็บเห็ดจักเที่ยอยู่ค่ะ อย่าไปเก็บอันนั้นนะ คือไอ้มาดามกบนะ เห็ดบดที่มันอยู่นำเต็มขอน
<laughs> ไปก็ได้เด้คันถ้ามีเวลาอันนั้นน่ะโธ่
บ่ย้านเลาย้านโควิดเรา
บ่มันก็บ่ได้ขนาดนั้นดอกทรายเราก็ใส่
ไปค่ะ ไปทำกับข้าวกัน
ทำเมนูอะไรครับ
ยังไม่รู้ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าเมื่อวานพ่อน้อยไปไต่กบก็ได้อยู่เดะครับเฮ็ดใส่กับกบบ่ครับทรายแกงอ่อมไหมทรายโอ้รั่วแบบใส่เห็ดใส่กบไหม
เอามามามา <laughs> หาผักก่อน
ทราย กินจีตั๊กแตนบ่ นี่ฮะ
เดี๋ยวบ่เอา
นี่แหมตั๊กแตนแซ่บอยู่เดะทราย
เออปล่อยไปแพ้พัน มันยังอึดตั๊กแตน
นี่ครับพี่น้องครับกบพ่อน้อยไปไต่ได้มาเมื่อคืนครับ
อีแม่บอกบวบแม่นั่นไปไส
มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6ตัวครับผม สิแกงสิอ้อมสิหยังใส่กับเห็ดล่ะครับผม
<laughs> เอาขาจะเข้ากันเด้อครับ
คนมีค่า
คนมีค่า
ใส่หนอมัน
จากเลี้ยวนี่ดิ ใน กลับได้บ่ครับ งัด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  มื้อนี้ซาสิเฮ็ดอ่อมบ่ครับทราย คือแกงครับทรายนี่ผมยังบ่ได้เข้าใจ
ออมออมออม
อ่อมเนาะ
บ่มีดอกแกงกบ
บ่มีจั่งใด แกงกบใส่ผักใส่บักบวบ
แกงคั่ว ผมไว้ นี่ได้แล้วค่ะ
เอาหน่วยเดียวนี่บ่ครับเอาหน่อเดียวนี่
บ่ละจ้ะ เดี๋ยวไปหาหน่อมันก่อน
เอานึกว่าแต่พอแล้ว นี่ครับพี่น้องพ่อน้อยถมที่ขึ้นมาเพิ่มใหม่ครับนี่ครับ กะว่าสิถมมาฮอดหลังบ้านเลยครับ พอดีได้ที่นำ
ได้
ไอ้อินแบ่งให้ครับผม
จื้อซื้อ <chuckles>
<laughs> สายไส้นอค้างามบ่ครับ งามก็ยังค้นหาบ่ครับ
มันอั่นบ่ทันได้เฮ็ดกำแพงได้เด้อค่ะ เพราะว่า ยังถมดินบ่แล้ว ดินเข้ามาบ่ได้แล้วค่ะ รถดำสิติด ผักขาอันน้อยนิด เด็ดทุกมื้อแตกทุกมื้อเด้อเนี่ยจ้ะ
มันน้ำมันดีเด้ ฝนตกลงมาครับ เอาไปใส่นี่บ่ใส่มันก็เข้ากัน
กะ
เพราะ
ลองเบิ่ง
พ่อน้อยกำลัง
ยายก็เคยเฮ็ดให้ตำกินหลายเทื่ออยู่เดะ
ครับ ผักอีตู่นำพร้อมบ่นี่ครับ
แม่น
ผักอีตู่ก็งามงามเด้อพี่น้องนะครับ แปลงนี้
ค่ะ มืดฝนจะตกลิ้น มื้อนี้ไปตำคั่วกบให้กินเลยจ้ะ
<laughs> ตอนมาลบปกเปียกครับ
กินอย่างแซ่บเลย
อันเขาเอิ้นว่าเมนูหยังไส้เอาลองเว้าให้สู่ฟังใหม่นะครับ อ่อม
อ่อม คั่วกบใส่อ่อมกบใส่ผัก
อ่อมกบใส่ผักใส่เห็ดขอนครับพี่น้อง
ใส่ซุอย่างที่หาได้
ใส่สุสิ่งสุอย่างใส่สุแนวครับผม ขั้นตอนแรกก็เอานี้ครับ ตะไคร้ ใส่ลงไปครับ
ไข่ทุบค่ะ
พริกดิบเฮาบ่อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
ครับผม พริกดิบก็เก็บมา สดๆจากไร่จากสวนครับผม โทษนะ
<laughs> จาก ตำทั่วบุก
กระถินน้อยออกคลิปมาแล้วเด้ครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม พิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่ากระถินน้อยแฟนเพจครับผม
เจอแน่นอน
ครับผม เจอแน่นอน
มีแต่แนวอ้วนๆ
มีแต่แนวอ้วนๆมีแต่แนวพากินพาแซ่บครับผม
เผ็ดบ่ซ้ำ
เผ็ดอยู่เด้ครับ อันนี้บ่ได้ใส่พริกแห้งเด้ครับ ใส่เป็นพริกสดพริกดิบครับ
วันนี้เอาแบบ
นี่ครับ
ฟีลลิ่ง
ฟีลลิ่งแบบ
บ้านๆหลังฝนตก
บ้านๆเนาะเป็นพริกสด
เมนูหลังฝนตกค่ะ
ผงชูรสนัวๆตวงลงไปโอ้ย ตรงๆเถอะเนาะ เกลือไปเครื่องซ้อน
เลย
ปุ๋ยหลายปวดหลายปวด
เป็นผู้กำกับแท้
1/4นี่ครับผม
นี่
พอละ
พี่บ่าวปลามาส่ง
ปลาแดกครับ <laughs>
อีหยัง
ปลาแดกตวงๆปลาแดกตวงๆครับ เปิดไฟกันครับนี่แจ้งแล้ว นี่สองทัพพีครับ
เอาบ่แถมนำ
ใส่ อันใบมะกรูดบ่ใส่
ใส่ว่าสิบ่ใส่อะ
มันบ่เข้ากันเดะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบพวกอ่อมเนาะ
เออใส่ว่าสิ
มันบ่แม่นขั่วมันบ่แม่นแบบนั้นเนาะ
เน้นผักอีตู่ไอดิน
ไอดินครับไอดินครับ
ดิน
มากับพ่อครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก
ไปที่เลย บ่ ลุก
<laughs>
โอ้ เนี่ยเพิ่นนะน้าบ่าวเพิ่นไปได้ปลาดุกทั้งหนองเมยหนองมัง
ป๊าดโถ
มันเฮิ่นจะหนองสาธารณะ มีแต่โตงามเด้อพี่น้อง
ปลาบืนครับ
ปลาบืนเมื่อคืน พ่อน้อยปัดคานอนเซยไปการรอบหัวแรงมากับลูกเขยแล้วก็เมื่อยแล้วก็นอนละไปบางตีสี่พอดีได้เครียด
เออพ่อ ไหนๆก็เว้าเรื่องปลาบืนแล้ว
อะไรลูก
อธิบายให้แฟนคลับฟังแหน่ว่าปลาบืนนี่มันคือปลาสิไปไส
ปลานี่คือมันบืนว่าจะน้องเก้าน้องแก่เป้าหมายมันเอาไปไข่ น้ำใหม่ครับพี่น้องขึ้นไปหาไข่แถวเฮือให้เฮือนาครับ กะ เข้าไปพบก็เอามาเอ็ดอยู่เอ็ดกินครับเอาแต่พอได้อยู่ได้กินทางเธอได้หลายเนี่ยกะ
เพราะ ว่าเขาเจ้าสงสัยว่าปลามันคือสิไปคลานอยู่หม้องที่บ่มีน้ำได้จั่งซี้นะ
โอ้มันขึ้น
มันอยู่ระหว่างเดินทางค่ะ
ช่วงเดินทางครับพี่น้องพร้อมไปพร้อมฝนเด้ฝนมีตกก็มีไปเด้ ฝนตกมีน้ำไหลจังไหมก็ทวนน้ำไปได้เลย
ใช่จะสิอธิบายว่าจั่งใด <laughs>
โอ้คันพี่น้องอยู่แถวเคอเขินลำเปล่าหรือว่าเคอเขินทุกมองทุกแห่งนะเราฮู้จักเพิ่นฮ้องว่าป่าน้ำแดงป่าไปทวนน้ำแล้วขึ้นไปหนองใหม่
น่ะ
ไปหาไข่อยู่หมองอื่น
ของแท้อันนี้ <laughs> ใส่ไปตอบแล้ว
เอาไปขังก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้
ใส่ข่านำค่ะ ไปค่ะ
อันนี้เราจะคั่วกบให้มันสุกหอมก่อนเด้อครับเด้อจั่งเติมน้ำเติมเห็ดเติมนั่นครับ
ไม่ใส่บ่ได้ใส่ใบบักกูดเด้อค่ะใส่
ปลาดุกเป็นตะป่นแซ่บ
ใช่
ใส่
คนให้มันเครื่องเข้ากันก่อนแล้วก็จั่งปิดฝาหม้อไว้
บ่ใส่บ่ปิด ใส่เป็นสูตรบ่ปิดใส่บอกตรง
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดๆให้มันแบบน้ำมันแบบ
<laughs> ใส่คนละสูตรก็พอ
เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับ
ย้านลูกโดดบ่พอค่ะ
โดดโรยลงไปครับผม ระหว่างนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้องคั่วไปจนว่าแบบ มันน้ำมันเอ้ยน้ำมันขอดมันแห้งมันแบบมีกลิ่นหอมกลิ่นหยังแม่นครับ
คนแดงคนแดง มันจั่งบ่คาวค่ะ
ครับ
ครับ จะแซ่บเลย
หัวใส่หัวข่า
นี่แหละแนวพอมักโอ้หอมเด้อพี่น้อง
เอาแล้วเด้อค่ะบัด
นี่ครับจะแซ่บ
อีกจักหน่อยเนาะ
โอ้เงยกล้องขึ้นมาพ่อสวัสดีพี่น้อง <laughs> ข้าตะเว้าอยู่ว่าคัน สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละวังยานหั่นเนื้อหมูไว้เฮ็ดหมูแดดเดียวแต่ว่ามื้อนี้มีได้แดดแล้วได้เฮาตู้อบล่ะครับพี่น้อง
ขอถูกอบครับพี่น้องมื้อนี้
พอบ่ซั้น
ตู้อบก็ได้การอยู่รอบก่อนเออซ้ำนี่ล่ะลูกสิเหลือผักเฮา โอ้ใส่อีกจังหน่อยอีกจังหน่อยนึงหมดทันละพอดีเลยนั่นแหละ
สีมันจะบ่มีสีแดงเด้ครับเพราะมันเป็นแบบพริกดิบครับ แต่ว่าแซ่บหอม
ใส่พริกดิบ
แซ่บหอมไปอีกแบบครับ
นี่ก็
นี่
เอาใช้ละครับ
เดี๋ยวเด้อ
ใส่เห็ดเลยบ่ครับ
ไหนก่อนนะ
เห็ดไก่เห็ดขอนที่เราเก็บมาใหม่ๆจากขอน
มันจะได้สุกพร้อมกัน มื้อนี้วัตถุดิบก็คือ
ตู้
บ่ได้ซื้อค่ะ
บอก
บ่ต้องเอาเขาพ่อ
เนี่ย กินหมากทุเรียน
มีบวบนำด้วยค่ะบวบนี่ก็เก็บมา จาก
ย่างหลายกันสิให้น้ำดอกสองมือสามมือหั่นล่ะ
สวนค่ะ เกินบอกค่ะ อย่าลืมเอิ้นเด้อค่ะมีปลาบืน
เอากันดีขันฝนตกไปโทรมาบอกกันเดี๋ยวโทรศัพท์ไปน้ำ
เออ
บาดที่เนียน ขันฝน
มันได้กบหลายแต่มันลงเป็นลง
เดินตามโล
เดือดหอมบักบวบบักบวบคักแต่เนาะพี่น้อง ใส่ผักขาลงไปครับ ผักขากับผักอีตูนี่ผักขาจะกินแห้งกว่าผักอีตูครับผมตามที่จำ ถ่ายทำมาครับ หอมเสริมดีกันไปคักขนาด
หรือว่าผู้ใดอยากจะออมใส่แบบผักอย่างอื่นหรือว่าข้าวบงข้าวเบื่อหรือว่าอิหยังก็ได้เดะค่ะแต่อันนี้ใส่อ่อม อ่อมแกงคั่ว
ใส่ยอดพริกลงไปโอ้
ยอดบักพริกก็มีเด้อค่ะ
ควันหลายจังหน่อยเนาะ
ก็ธรรมดาล่ะเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมีควันมีหยัง
เตาถ่าน
มันก็เลยเห็นบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ผมครับซิมได้ไหมครับซ่านี่
ได้
ชัดแล้วจ้ะ ซิมเลยบ่นี่ครับหรือว่าเราต้อง
พ่อมาชิมเด้อพ่อ
ซิมเบิ่งกันเพื่อยังหอมผักคะผักเนา หอมห่วย บะคือเฮาทาแถวมัน
หอมอยู่บ่
พอดีเป๊ะเลยพี่น้องแซ่บทั้งแซ่บทั้งหอม
เลย ขวงงเลยเหรอครับพี่น้อง
ผงเลยเด้อครับพี่น้องบัดนี้ แซ่บนัว เลิกก็ลูก
ครับพี่น้องครับ อ้อมกบครับผม
ฮะใส่กระสามใหญ่นี่แหละพี่น้อง
โอ้ยหอมครับหอม
ฮะรายการมาห่วยโอ้เฮ็ดอย่างอีดอกนึงตัว
ใส่เห็ดขอนสดๆจาก ขอนใหม่เลยครับนี่
จะต่อมงตัวลุน
เก็บ
ต่อมามงน้อยเกิดเฮ็ดซื้อ
รอบอกมองหน่อยอ๋อ
เรียบร้อยห่วยแซ่บเลยลูกพอซิมของท่านหนึ่งอย่าง
เป็นขายหยาไป
มาเลยครับพี่น้องครับผม
คักเลย
ข้าวเหนียวฮ้อน
มาเด้อพี่น้องโอ้เนี่ยโอ้ลืมจะเข้าไปสู่เมละ กินเท่ากิน
ใช่ เจ้าถือผักอิหยังใส่ก็ใส่หมดเด้อแม่
สวัสดีค่ะอีหยังแน่ไหลมา
วันนี้ขอ
ยอดบักพริกผัก
คุยดอกเห็ดใหญ่ๆก่อนเนาะ
ขาผักอีตู่มียอดบักพริกนำเด้อพ่อ
เห็ดต่อโมงครับนี่ สดๆลูกสาวไปเก็บก็ลูกเคย
จุ่มปูจุ่มปุ๋ยเมนูนี่
อาหารบ้านบ้าน
เป็นไดเฒ่า
แซ่บ
ชิมเบิ่งแม่
ใส่บักพริกดิบบ่ได้ข้อยลืมบอกให้ขัวใส่บักพริกแห้งจั่งน้ำแดง
แม่น
คุยขากบเหมือน
มื้อนี้อยากได้ความหอม
บ่
คุยแล้วมันก็ละเฮามีลมนั้นจำน้ำซะก่อนเถอะ
ขากบลูกเขยสับ
นี่ละก็พอดีแล้วตอนสั้นนี่ละลูกได้การ
นะเห็นบ่
แต่ว่ามันต้องได้แฮน
ขากบใหญ่ครับ ขากบเท้า
โอ้สิค่ะซุปตาไปตำเลยนะ
โอ้ยเป็นไงพ่อ
แซ่บ
กันว่าเรื่องกบนี่กระถินน้อยมักคักครับ
กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่
มักกบ กินจนขายาวเคลิดว่าจิ <laughs> เพิ่นว่า
แต่ก่อนมันอายเดะถ้าเจ้าของสูงกว่าหมู่ในห้องแหมตอนเป็นเด็กน้อยน่ะ
ใส่ไอ้ต้องผู้น้อยก็มู
บ่แม่นเดะแต่มัน เรารู้สึกสูงกว่าหมู่แหม
ครับครับ
ในตอนนั้น
นี่ท่าประจำ
บอกไป
โอ้ยขาตัวไหมพี่น้องเอ้ยขาตัวกบนะครับ
เหี่ยมันจั่งแซ่บได้
โอ้เอาลูกโดดมันบ่หลุด
อ้าว
แน่นอนครับ
คือสิคุยใส่
เก็บเองไง รู้ดีว่าอุ๊ยสองลูกด้วยนะ
หน่วยอ่อน
รู้ดีว่ามันสิร้อนมันสิ
บ่อ่อน
เผ็ดหรือบ่เผ็ด
บ่แก่
ไก่น้อยหรือมีเฮาในโคเนาะ
บ่ขาว
กินข้าวอยู่เฮิรนโคพี่น้องมานี่ ฝนตกมันจื้นทางเนาะ
อื้อหือ
คือใครคน เอาอินไทยหม่องนี้ให้
สวัสดีครับ
เอาบักบัวมาหยอด หม่องขนุย
โอ้ เดี๋ยว พระยายสมจิตเรามาไทยอยู่
มันสิบ่ทันกิน ข้อยกันปีกายหยอด
เด้อครับพี่น้องทุกมองทุกบอลละครับ
หยอดแล้วว่าอินไปไถปลูกมันแม่ซายแต่เสียดายว่าซั่น
มากินโคกบครับมานี่ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี
ข้อยก็ไปเสียหญ้างอกๆ
เดี๋ยวจ้าบอกโจกไปสาวหา หยอดเลย
จักแล้วนั่นหนึ่งอีลุงข้อยสิสั่ง
ทั้งโคทั้งอ้อมบ้าในการหอม
อีลุงข้อยสิสั่ง
<laughs> สิบอกอิหยัง
เป็นเสียมันยังแซ่บ
เป็นแกแมงดาเสื้อหนัง
มันก็บ่คาวพร้อม ยำอดเจาะ
ว่ากบสูตรนี้บ่คาว100%ค่ะ
ข้าวคั่วเด้อ
นี่บอกปลาขาวน้อยเขาไปหว่านเศร้านี่
แม่น
ไข่อยู่ยังได้มกอยู่
อันนี้รัฐบาลสิกินหมดบ่
ยินแต่เสียงมาเอิ้นตี 5:30
มันแจ้งแล้ว
นักพ่อกับไผก็ไปตึก
กับลุงสุวัสดิ์
ถ้าเจ้ารู้จักแล้ว
ใครนึกว่าปลุกทรายไปเอาหมู
สงสัยเพิ่นเห็นแต่คลิปพอน้อยเพิ่นไปตึกก่อนบาน
อ๋อบ่
เมื่อเช้าวานนี่ เพิ่นได้ปลานิลตัวละโลกว่าอยู่มองกลท้อกุดโคงล่ะครับพี่น้อง
เพิ่นไปก่อนเจ้าบ่มื้อเช้าวัน
หนองกุดกว้าง แมน พอน้อยเอาไปเห็นแต่กองมาห้อยเอาเนาะอยู่ที่ผู้มาว่านแล้วลูกสนะ มื้อนี้พอดีนะพ่อเพิ่นออกไปหมู่บ้านข่อยเอาปลานิลใหญ่อยู่นี่เจ้าพี่อ้ายกุมกันเบิ่งมือข่อยซอยหมดแล้ว
แล้วก็หยุดงานแล้วเด้แมคโครก็ฝนตกเนาะ
กิโลกว่าพุ่นแล้วเราอ่ะ
โลกกว่าสิบ่ซ้ำนี่บ่ครับพ่อ
อาจจะเป็น
หัวใหญ่กว่านั้นล่ะลูก
ปลานิลที่ทรายไปปล่อยไว้
ก็เบิ่ง CP โลนึงก็บ่น้อย <laughs> คันโลกว่าไปเลย
บ่ทรายก็บ่ได้ซีเรียสแต่ปล่อยให้ผู้ใดหากินก็ได้
เจือเติบ
บ่แม่นของชายแท้ล่ะมันโตบักใหญ่
ปลาเก่าก็มีได้ลูกเอ้ย ซุ่มเฮาปล่อยนี่ละมีท่านพอโลดอก
ของทรายมันก็สิบ่ใหญ่เป็นอยู่บ่
ใหญ่อยู่หาไม่ทันถึงดอกบาง 5-6 ขีดนี่ละ
ส่ำนี้ล่ะมั้งของชายนี่ครับ
ถ้าสิเอาไปปล่อยอีก
ตอนเฮาสูบอยู่หน้านั่นก็ประมาณตัวละ3 ขีด
แต่ว่า อั่น ปีนี้มันบ่มีตลาดนัดแหม
เขาคือบ่มาขายเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาขายใช่
ทรายสิไปซื้อพันธุ์ปลาจ้ะ
นี่ฝนลงนี่ก็มาหั่นเด้
เสียงเพอละโอ้เสียงไอ้ซ้าย อยู่ไกลๆ
ว่าทรายสิเอาไปปล่อยทุกปีทุกปีไว้จั่งซี้
น้องเฮาจักหน่อยก็พอปล่อยแล้ว จักหน่อยก็มามื้ออื่นมื้อฮื้อลูกปลา
ลูกปลาพันปลามาแล้วครับ
มันมีโควิดมันบ่มีตลาดนัด
พอรุ่นเราก็เคยขาย พันปลาได้ไร เราไปรับมาจากอยู่โกสุม
ขายซุอย่างติ
โอ้อยู่ แถวบ้านมะโมน่ะบ่
แม่นครับพ่อ
อืมหม้องหั้นขายปลาหลายแรง
หน้าสีนวลบ้านมะโมบ้านหยังเป็น
แม่นแถวหน้าศรีนวลไปเอาไข่ไก่ก็ไปเอาอยู่แถวนั้นครับ
พันไม้เทิงไปเลยน้อยอยู่หั่น
พ่อค้าขายไข่เด้อนี่ค่ะ
อืม
เออขายหยัง ขายกบขาย
ขายกบ
ขายกบขายปลาขายกุ้ง
ปลา
เป็ดแม่เบิดก็บ่มีมาแต่หัน เพิ่นขายเป็ดน้อยแต่เก่า
ครับ
พันเป็ดกัน
เป็ดแม่เบิดแล้ว
ถ้าอยากรู้ว่าไก่ที่มันเป็นสีสีอะมันเป็นหยังคือเป็นสีสี
เกี่ยวบองเฮา
เขาท่า
อันสีแดงสีส้มที่ เขาเจ้าท่าครับ
บ่ะ
ถ้ารอเด็กหน่อยซื้อ
โอ้
บัดที่เห็นนั่นเด้ร้านข่อยก็ยังเอามาเลี้ยงเลย ทิปโจรตัวเราเอามา ใหญ่จักหน่อยก็เป็นสีธรรมชาติสีแดงไก่พันธุ์
ไก่สวยงาม
อืม
มันน่าเมื่อโตเหมือนกัน
กลางเลย
มีแต่บักหลาแล้วแต่เก่าไปนั่งเฝ้า
อ้าวท้องก็ฮ้อง แสดงว่าแซ่บ
บ่ได้กินก้อย
แซ่บดีเด้อลูก
อยากมากินหลายๆ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาว
ข้าวติดมือ หมกปลากระแสบเลยใช่มั้ย
ทั้งแม่ปางครับมื้อนี้ กินอ้อมกบโคกบครับทั้งหมกป่าครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
มา
ขอบคุณ
ครับ
เด้อครับมากินนำกันครับแซ่บ
ค่ะ